น้องสาวสวัสดีครับ
พี่ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
อันแนะนำตัวว่ามาจากเรื่องอะไรมองกลางครับผม
ครับผมสวัสดีครับ พวกเรามาจากท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวท็อป
Top Form
ผมสมาร์ทครับ
บุมครับ
เป็นไง มี feedback ซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ใกล้จะมันเป็นโค้งสุดท้ายของซีรีส์พวกเราแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนครับผมกับท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวท็อปนะครับ เนื้อเรื่องตอนนี้เข้มข้นมากๆเลยครับผม
อ่ะ มันเหลืออีกกี่ EP สองเอ้ย
เหลือ
ที่ถ่าย
ก็
ตอนนี้เหลืออีก
ซีรีส์
2 EP เองครับแล้วก็
ใช่ใช่
เนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆเลยใช่ครับ แล้วก็ อาทิตย์นี้อะครับจะ on air เป็นEP ที่ 10 แล้ว
10
แล้วก็เป็น EP ที่บูมชอบที่สุดด้วย ใช่ครับ
ที่ย้อนกลับไป feedback เป็นยังไงบ้างมันสบายใจมันโล่งใจมันหายกดดันมั้ย
ด้วยครับผมแล้วก็แบบประทับใจมากๆที่แบบคือตอนแรกอ่ะพี่บูมจะคุยกับผมตลอด ว่าแบบกังวลเพราะมันมาจาก
มังงะ
มังงะชื่อดังมากๆ แล้วก็แบบกลัวแบบทำให้คนผิดหวังนะครับ แต่พอแบบเห็น feedback ในแต่ละ EP ก็รู้สึกดีมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรานะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาก ๆ ครับ
อย่างมูเป็นไงบ้างโล่งใจไหม เขาไม่ได้กด
ประทับใจครับประทับใจครับก็คือ feedback แฟนๆเนี่ยตอบรับดีมากครับ แล้วก็แบบแฟนๆชื่นชอบมากๆ แล้วแบบ คือเราเนี่ยล่าสุดก็คือ EP ล่าสุดเนี่ยเราขึ้น Worldwide Trending อันดับ 3 ด้วย ใช่ครับ แล้วก็แบบคือเราแบบเหมือนมันมี mission เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ WeTV อะครับเพราะว่าแบบเราจะมีโปรเจกต์แบบสามารถ ที่จะแบบได้ไปถ่ายโปรเจกต์ที่แบบ LED ตามแบบสื่อต่างๆครับ แล้วก็แบบ
ครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่แบบเราสามารถที่จะพิชิต Worldwide Trending อันดับ 3 ได้ใช่ครับ
พี่ถามในแง่ถ่ายทำก็บอกว่าทำถึงทำเหมือนในมังงะเลยเราโอเคไหมเพราะปกติถ้ามังงะมาทำทุกคนรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมือนแต่อันนี้มันเหมือนเป๊ะเราสบายใจตรงนี้นะ
สบายใจมากเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าแฟนๆนะครับ cap scene ที่แบบว่ามันเหมือนกันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบในมังงะกับ live action นะครับแบบ
เอามาเปรียบเทียบกัน
เอามาเปรียบเทียบกันใช่แล้วแบบเหมือนแบบ เขาแบบรู้ว่าแบบ production เราใส่ใจมากๆ แล้วก็แบบ ประทับใจมากๆครับ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงในมังงะฉาก NC อ่ะมันเป็นการ์ตูนมันก็สามารถวาดได้ตามจินตนาการแล้วมันใช้ได้จริงในการถ่ายทำที่ผ่านมามะ
มันอ้างอิงได้จริงครับผม
ทำไมอ่ะ
ในเรื่องของแบบ ความรู้สึกของตัวละครแล้วก็ posture ครับผมมันช่วยได้มันช่วยได้ครับ
มันเป็นไงมันปวดตัวมะสมาร์ทมันปิดตัวมะเพราะว่ามันต้องมังงะมันลายเส้นค่อนข้างที่แบบพลิกแพลง
ครับ อ่า มัน
ท่ายากอย่างนี้เหรอ
ทำไม คิด เอาสิ่งที่คิดพูดออกมา
ภาพภาพในมังงะคือมันโหดมากแล้วถ้าเป็น live action คือแบบจะคงความเหมือนไว้แต่ว่าแบบจะ soft ลงหน่อยในบางช่วงท่าครับ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบเราแบบว่าพูดได้เลยครับว่าแฟนๆมังงะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใช่
แล้วอย่างสมาร์ททำเหมือนจินใน character เลยมั้ยในมังงะอะ
จะมีส่วนที่แบบปรับนิดหน่อยคือความ เขาเรียกว่าอะไรอะความคลั่งเหรอ ความแบบความบ้าของในมังงะครับแบบ
ความข้างรักอ่ะ
คือมันจะถ้าพูดง่ายๆ คือแบบผมเห็นในโลกโซเชียลคือแบบจินคือธงเขียว ส่วนจุนตะในมังงะคือธงแดงไปเลย
อ่า
จินจะมีความ soft
อ่า
กว่าครับผม
และอาคินอ่ะ สมาร์ทรู้สึกว่าอาคินหรือบูมเขาเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็สำหรับผมนะ ถ้าสมาร์ทอะบูม ถ้าจินก็อาคินครับ
ทำไมเพราะอะไรมัน
มันอาคินผมส่วนตัวจินอ่ะจะมีความผูกพันกับอาคินมากๆครับผม
อ่ะของเราโดดมาแต่ว่าอาคินกับบูมเหมือนกันไหม
เหมือน เหมือนแบบ แทบเหมือนมากๆจะมีจุดเล็กๆที่แบบอาจจะแตกต่างในความแบบเป็นพี่บูมเป็นอาคิน
ยังไงบ้างเนี่ยยังไงบ้าง
แต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้ว mood vibe ต่างๆ คือคล้ายกันมากๆไวไว
วัยต่างๆเอาไว้
ไว
พี่ได้ยินว่าวัย
<laughs>
อายุห่างกัน เรื่องอายุเหรอ
คล้ายคล้ายคล้ายกันมากครับ
เพราะว่าในเรื่องมันจะต้องมี อาคินจะต้องโวยวาย
อืม
ตัวจริงเขาก็จะมีคำติดปากเหมือนกัน
ใช
มันคือคำว่าอะไร
่
ไอ้บ้าเอ้ย
ซึ่งมันก็เหมือนในเรื่อง
ครับครับ มันให้ feel อารมณ์ประมาณนั้นเลย
สมาร์ทงงไหมว่าอันนี้พี่บูมหรือว่าอันนี้อาคิน
ตอนนี้แหละครับ
หมายถึงเวลาอยู่เรื่อยอ่ะ
อะไรนะ
เวลาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอ่ะคิดว่านี่อาคิน
ไม่งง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 
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ครับ อะไรนะครับ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถ้าผมตอบว่าชอบทุกแบบนี่ผิดไหมครับ
ชอบบูมหรือชอบอาคิน
<laughs> ชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่คือผูกพันทั้งคู่ ใช่
อย่างพอซีรีส์มันใกล้จบแล้วอ่ะไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปมั้ยจากเป็นคน introvert เราจะกลายเป็นคนข้างรักเหมือนในนี้มาจริง
ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมมีแบบความอ้อนเพิ่มมากขึ้น ใช่แบบความอ้อนแบบ ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองแบบอ้อนเก่งขึ้น
อาทิเช่นเพราะว่าเขาอาจทุกคนจะไม่รู้
อ่ะ
พี่คนนี้ก็อยากรู้ก็
จริงผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาจะอ้อนเรายังไงนะ
สมาร์ทอ้อนอาคินไม่ใช่จินอ้อนอาคินสมาร์ทอ้อนอาคินอาคินอ่ะเขาส่ง character แล้วอ่ะ เร็ว ทำมาเอาแล้ว
เออ เออเดินมาเมื่อกี้ผมแนวผมตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็แบบเหนื่อยมากๆขอกอดได้ไหมครับ
รูปแบบ
ขอกอดเหรอ นะ เอามา1,000ก่อน
โอ้ยให้2,000เลย
เดี๋ยวพี่เอาตัวพึ่งให้มันจะได้เหมือนจริง เอออย่างพอมันใกล้จะจบแล้วรีวิวในสิ่งที่ชอบ แต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมผมชอบหลาย ๆ อย่างเลยครับเบื้องหลังการทำงาน เพื่อนร่วมงานทีมงานครับผมแล้วก็แฟนคลับ แล้วก็ผลงานที่มันออกมาผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจมาก ๆ แล้วก็คิดว่าแบบมันเป็น ผลงานที่ดีมาก ๆ เลยครับสำหรับผมครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมภาคภูมิใจมาก ๆ เลยครับ ก็ขอบคุณที่ขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ผมได้มีส่วนร่วมในการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็สำหรับผมสมาร์ทพูดไปหมดแล้วฮะสำหรับบูมบูมรู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้ครับ จะเป็น masterpiece ของบูมแล้วก็ สำหรับใครที่บูมเชื่อว่าจะมีหลายคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ดู Top Form บูมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ลองเปิดใจครับ ดู Top Form ก่อนกันไหมในตัวท็อปนะครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงมันครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ยังไงตอนนี้ Top Form กอดกันไหมในตัวท็อป ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน เรา มาสนุกกันให้สุดเหวี่ยงเลยดีกว่าครับ เพราะว่าบูมบอกได้เลยว่า 2 EP สุดท้ายเนี่ยสนุกมากครับ แล้วก็บูมเชื่อว่าถ้าคนที่ดูจบแล้วอ่ะ จะกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ครับผม
อ่ะให้ฝากรอบสุดท้ายได้ดูวันไหนหมายถึงว่าปิดโรงดูกับเราเชิญชวน
ครับผมก็วันที่ 15 พฤษภาคมนี้ก็ วันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะเป็น Final EP ของ Top Form กอดกันไหมในตัวท็อปครับผม ในทีมงานTop Form
Grand Finale
Grand Finale นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจอยกับพวกเราเยอะๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ในงานจะมี benefit อีกมากมายเลยครับผม
ใช่ครับ ก็ติดตามรายละเอียดได้ครับที่ WeTV ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับทุกคน ก็สุดท้ายนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีไปดูหนังกับแฟนๆครับที่โต่เกียวก็สำหรับใครที่มีบัตรก็เจอกันนะครับ
ใช
แล้วก็ ยังไงสุดท้ายนี้บูมขอฝาก Top Form อีกครั้งหนึ่งครับบูม รักโปรเจกต์นี้มากๆครับ แล้วก็ เชื่อว่า ทีมงานทุกคนเนี่ยใส่ใจกับมันมากๆ ยังไง ฝาก Top Form ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ